สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดิฉันจะมาใส่เบ็ดอยู่คลองไส้ไก่นะคะ ก็เริ่มจากการมาขุดขี้กระเดือนนะคะจะจะพูดเร็วๆนะคะเพราะว่าคลิปนี้ดิฉันรีไปเร็วมากนะคะพอได้ขี้กระเดือนแล้วดิฉันก็จะมาคล้องใส่เบ็ดนะคะแล้วก็เดินไปเดินกลับมาออฟกล้องค่ะแล้วก็ตั้งกล้องไว้มุมหนึ่งค่ะแล้วก็ไปใส่เบ็ดนะคะปลามันก็กินค่ะกินแต่ว่ามันไม่กัดกัดเสร็จมันก็ไปคล้องกับเครือผักบุ้งค่ะคล้องกับเครือผักบุ้งเสร็จดิฉันก็ไปหาปูขี้กระเดือนมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนมุมตั้งกล้องค่ะเสร็จแล้วดิฉันก็มาคล้องใส่ขี้กระเดือนใหม่แล้วก็มายืนแอคท่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ดิฉันก็ทำอย่างนี้วนไปนะคะของเบ็ดแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันก็กัดกัดกัดแล้วก็ตอดตอดตอดทำท่าดึงไปเหมือนจะกินเบ็ดฉันนี่นะคะแต่มันก็ไม่กินนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นะคะ ฉันทำอย่างนี้เออเออวนไปวนมา ยุงก็กัดขากระจักแม่งอะไรเยอะแยะมากมายบินมากัดอยู่เนี่ยแหละโอ้ยเมื่อไหร่จะกินสักทีคะเนี่ยมันจะล่อให้ฉันเล่นกับมันอยู่ถึงเมื่อไหร่ เออนึกว่าจะได้แล้วเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็ทำไปทำไปทำไปดูเหมือนคนว่างๆไม่มีอะไรทำลงเวรมาก็คือดูว่า จับตาดูให้ดีนะฉันว่าน่าจะได้แล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะฮ่าฮ่าฉันว่าแล้ว มันก็ซิบน้ำใส่หน้าฉันนะอืมอืมได้สักทีได้สักที